ดุมพอมันนี่แล้วเอามาป้ายดอกหมอนเพื่อให้เนื้อมัน เนื้อหมอนอะเหลือง
เหลือง
ครับ สมัยก่อนนิยมมาก
ฮะ
แต่ตอนหลังเนี่ย พวกนั้นมันไม่มีแล้วไง ก็เลยต้อง ต้นต่อต้นมาเลยหมอนต่อหมอนเลย อย่างเงี้ยมันก็เลย มันช่วยให้ติดดีขึ้น เท่านั้นเอง ถ้าต้องการเนื้อเหลืองอะไรพวกนี้ต้องเอาต่างสายพันธุ์เอาพันธุ์พื้นเมือง
อืม แล้วมันได้จริงๆไหมพี่
มันได้จริงๆครับ
อ๋อ
อย่างกระดุมเนื้อมันเหลือง
ครับ
ถูกไหมครับ ก็ชอบเอาดอกกระดุมมาต้นออกก่อนอยู่แล้วเพราะป้ายดอกหมอนเนื้อมันจะเหลืองเข้ม
อ่า ครับ ไปดอกหมอน
เหลืองแล้วกินอร่อยกว่าเดิมไหมคะ
อ๋อ อ่า
รสชาติหมอนก็หมอนแล้วนะเพียงแต่ว่า
แค่
มันจะได้สายพันธุ์เรื่องของสี
อืม
ครับดีเอสีมาครับ
ครับ อืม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 
อย่างนี้ถือว่าติดลูกโอเคไหมคะหรือว่าน้อยไป
พอมันต้องแต่งออกอ่ะพูดถึงแล้ว
อ่า
พอได้ครับ
พอได้
มากไปก็ไม่ดี
พอได้ อืม
ต้นนี้จะไว้กี่ลูกดีคะ
อันนี้ต้นนี้ก็ประมาณ50-60 โล
อืม60ลูก
อาจจะมากกว่านั้น
ซึ่งวิธีอย่างที่ใช้ไม้ปัดปัดอะวิธีกับไอ้ที่ว่าเนี่ย ซึ่งจะทำให้มันติดดีมันเกี่ยวไหมพี่
เกี่ยวครับ
เกี่ยวเหมือนกันนะครับ
คือถ้าหมายถึงอะไร
หมายถึงไอ้สองกรณีพี่วิธีการผสมเกสรนะพี่ที่ว่า เขาบอกว่า เอาอีกสายพันธุ์หนึ่งมาผสมอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งมันจะทำให้มันติดลูกดีอย่างเงี้ยมันจริงไหมพี่
เออ
แล้วกับการเอาที่ว่าเราปัดอย่างเงี้ยครับ
คือไอการที่มาช่วยปัดอ่ะ
อ่า
มัน100%
อ๋อครับ
ทั้งสองวิธีนั่นแหละ
อ๋อก็ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่
ครับ มันก็ติดได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ปัดอะไรเลยเนี่ย
อ๋อ
มันก็จะปล่อยธรรมชาติ
อืม ครับ
มันก็ต้องอาศัยกระแสลมบ้างแมลงมา ไล่
Test test 1
อ่า
บ้าง
2 3
อ่าอ่า
ที่มันจะทำให้ติด
4 5 6 7 8 9
ครับ
และอย่างดอก
10 Test one
เกสรตัวผู้กับตัวเมียน่ะมันจะถ่างกันออกชัดเจนเลย
two
ครับ
one
ตัวเมียจะเยอะกว่าเอ้
two
เยอะกว่า
ยตัวผู้จะเยอะกว่าตัวเมียตัวเมียมีก้านเดียวถูกไหม
จะเยอะกว่าตัวเมียอ๋อ มีการเดียวกลางครับ
ถ้าให้น้ำเยอะดอกมันบานไว้ข้างหลังเกสรโอกาสที่มันจะมาใกล้ดอกตัวเมียมันก็น้อย
อืม
เพราะฉะนั้นต้องมีการป้าย นอกจากว่า ตัวธรรมชาติของมันอ่ะเกมตัวเมียเนี่ยมันจะยาวกว่า
อืมอืมอืมครับ
ไม่อย่างนั้นต้องหาวิธีช่วยมัน
อืมครับ
ตอนหลังนี้เขาใช้แบบนี้ กระแสอันนั้น
อืม
เครื่องเป่าอะ
ใช่อ่าตอนนี้
สร้างกระแสลมให้
พี่ธีรพัฒน์
นั่งเลยใช่ไหม
เครื่องเป่าก็ได้เหรอคะดอกไม่กระเจิดกระเจิงไปหมดเหรอคะพี่เครื่องเป่าอ่ะ
นั่งแบบ เราชิลอ่ะแบบเราชาวสวนอ่ะชิลๆอ่ะ
เออแล้ว
อย่าเป่าแรงเป่าสร้างกระแสลม
พี่ชัด
อืม
เกาะที่คอเยอะแยะยุบยิบเลย
ไม่ละลายวะ
ทำดีก็ทำได้นี่นะ
วันนี้แต่งไปแล้วเหรอพี่ยัง
ยังครับ
อย่าง
ยังไม่ได้แต่งเลย
คนละก้อน
ปีนี้
พี่ธีรพัฒน์จำ8ข้อได้ใช่ไหมคะ จำได้ไหม
อุ้ยเหี้ยแม่ง
จะได้ใช้ระดับเดียวกันใช่ไหม
ไม่จะไม่ซ้ำกันไง
มันใกล้เคียงเลยนะ
เลกว้างหน่อยก็ได้เดี๋ยวพี่เคาะเอง